ค่ะวันนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ ก่อนจะมา ดูของวันที่ 9 กุมภาพันธ์มาดูของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ก่อนนะคะ เสียดายเนาะแอดให้ อันนี้นะคะ 86 ให้ตัวกลับแต่ตัวล่างมันไปออกบน 2 งวดติดแล้วนะคะ มันล่างมันมาออกบน 68 นี่นะคะ ชุดนี้เนาะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เข้าเป็นตัวกลับเนาะ บอกไม่ต้องกลับแต่ เนี่ยแอดก็ว่าอยู่มันมาตรงๆเนี้ยมาทั้ง 86 68 นะคะ แต่อันนี้แอดเน้นเลข 6 ให้แต่แอดไม่ได้เขียน 68 ให้นะคะ มันก็ดันมาเนาะ เน้นเลข 9 ให้มันก็ไม่มา เน้น 69 นะคะแอดว่า 69 มันน่าจะมามันก็ไม่มามันก็มาบน 68 นะคะ เสียดายเนาะตรงนี้เนาะ968 หลักร้อยผิด อ่ะมาดูงวดถัดไปนะคะ งวดของวันที่ 7 กุมภานะ ก่อนจะดูงวดถัดไปนะคะมาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ การคำนวณนี้ใช้เป็นแนวทางสนับสนุนในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณอาจมีถูกมีผิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะจากช่องจับเลข channel ค่ะ มาดูงวดนี้เลยนะคะ งวดนี้ล่างมันชนกันที่8นะคะเดี๋ยวบนเดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ เพราะฉะนั้น วิ่งล่างนะคะ ก็คือเลข8เนาะ เขียนก่อนเลยนะคะ วิ่งล่าง8ทีนี้จะจับคู่ให้นะคะ85แล้วก็86 87แล้วก็88นะคะ88แล้วก็ หลักหน่วยที่เป็นเลข8เนาะ ก็มีแล้วเนาะ85 86 87 88แล้วก็98นะคะ98 08ส่วน3ตัวบนนะคะก็จะเป็น69 60แล้วก็61 <coughs> 79 7 70แล้วก็71 89นะคะ89 80แล้วก็81ส่วนเน้น6กับ7นะคะบน แต่จะจับให้3ตัวนะคะ ล่าง8 8ล่าง หลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยนะคะ98 89หน่วยล่าง แอดเน้นให้3ชุดนี้นะคะ ส่วนล่างเนาะ แต่ก็ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแอดนั่นให้นะ ส่วนบน นะคะ เน้น6กับ7บนเน้น6กับ7 6 7 8 8 9 0 8 6มันออกตรงไหนเนี่ย8 9 8 8 9 0 2 3อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว ก็จะเป็น69 60 61 79 70แล้วก็71นะคะ89 80 81หลักร้อยนะคะหลักร้อยแอด หลักร้อยนะคะแอดเน้นให้5นะคะ5กับ6อันนี้ตัวชนเลข8นะคะ5กับ6ก็จะเป็น569 560 561 579 570 571 589 580 581แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชุดอีกชุดหนึ่งนะคะ69 60 61 79 70 71 89 80 81หลักร้อยอีกตัวหนึ่งก็เป็นเลข6นะคะ6ถ้าเน้น8นะคะ8ถ้าเน้น8ก็ตัวนี้89 80 81 98ถ้าชุดเต็มของล่างนะคะมันจะเป็นชุดนี้นะคะ แอดจะเขียนให้ตรงนี้นะคะ85 86 87แล้วก็88 95 96 97 98 05 06 07 08 มันจะมาเป็นตัวกลับของบนเนี่ยนะคะ06 06ไม่มีเนาะอ๋อมี60มี70แล้วก็มี08แต่ไม่มี05นะคะบนไม่มี5เนาะมีแต่ล่างเป็น5ถ้าเน้น8นะคะ8บนก็จะมีกี่ชุด ก็จะมีตรงนี้นะคะ8 1 2เอ้ย8ล่างนะคะ3 4 5 6จะมี6ชุดนะคะถ้าเน้นล่างเนาะแต่ถ้าใครจะเอาล่างหมดเลยก็ได้นะคะ ล่างหมดก็แค่12ชุดนะคะล่างบน9ชุดนะคะ ถ้าจะเอาอย่างนี้นะคะ2ตัวเน้นที่2ตัวนะคะ แต่ถ้า3ตัวถ้าแอดว่า เน้นหลักร้อยที่เป็นเลข6นะคะแต่ไม่รู้ว่า6จะมาอยู่ ตรงไหนเนาะ6หรือจะเป็นหลักร้อยเลข7เลข7ไม่มี จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นหลักร้อยนะคะก็คือเลข8เพราะมีเบิ้ลเนาะ มีเบิ้ล8 6มันจะมีงวดที่แล้วมันซ้ำกัน8 6 6 8งวดนี้มันซ้ำกันตัวที่ซ้ำ ของบนนะคะ ตัวที่ซ้ำกันก็คือเนี่ยค่ะ60 61 70 71 80 81ซ้ำกับล่างแล้วก็ซ้ำกับบนอีกชุดหนึ่งนะคะ บนอีกชุดหนึ่งมันจะเป็นหลัก10เนาะ901ก็อันนี้เป็นหลักหน่วย เห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจจะย่อให้ดูนะคะ เนี่ยชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มแอดก็ ส่วนบนนะคะ บนเลข6แอด6มันมาซ้ำนะคะแต่ว่ามันก็เด่นทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบด้วยนะคะบน ถ้าวิ่งงวดที่แล้วก็ให้วิ่งบน6เนาะ งวดนี้ก็6เหมือนเดิมนะคะไม่6ก็8อ่ะ เพราะมันถ้ามีตัวชนแล้วยังไง8มันต้องมานะคะ ถ้ามันชนอย่างเงี้ยพอแอดเคย ชนตัวเดียวอย่างเงี้ยมาแน่แต่ไม่มาแต่ไม่รู้ว่าจะมาตัวกลับหรือจะ ตัว หลักสิบหรือหลักหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นล่างเนี่ยให้กลับด้วยนะคะเพราะว่า8แอดเคยมามันมาอย่างนี้นะแต่มันมาตัวกลับบ่อยนะคะ แอดก็ว่าถ้าเป็น58 68 68มันซ้ำไปแล้วเนาะ มันจะมาอีกหรือเปล่าแอดก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เป็น86ก็ได้เนาะแล้วก็87 88 98แล้วก็08นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับคนที่กดติดตามแอดแล้วแอดก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ